สวัสดีครับผมกับรายการมาลีฟี่ ขี่ควายตลบหลัง
ไม่ต้องเชื่อนะ
ตอนนี้เรา ตัดไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอหยุดเวลาก่อนนะครับ เพราะ เดี๋ยว วิดีโอมันจะยาว ตอนนี้เราหาไม้ได้แล้วเก้าท่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาวัวเพื่อจะเตรียมการบัคของนะครับ สวัสดีค่ะ มีคนแจกเบอร์โทรนะครับ นี่
ศูนย์หกหนึ่งหกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด ศูนย์สามสี่ นะ ทำไมเขาต้องมุดไปอยู่ตรงนั้นเหรอครับ ช่างเขาเถอะเนาะ ก็ช่างมึงสิ เรามาตรงนี้ดีกว่า
ถ้าเกิดมีเสียงอะไรคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะคะ
วิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิง
มีเสียงด้วยนะคะคือไม่ได้อีกแล้ว เอาตังมึงเหรอมึงเหรอ โอ้มึง
เราต้องฆ่าวัวเพื่อจะเอาไปคราฟนะครับ ได้เนื้อ ตอนนี้เรากำลังจะฆ่าวัวนะครับ
อันนี้กับเธอ
คุณมาลีครับ ตอนนี้เรา ต้องหาวัวกี่อันครับ
ถ้าเกิดเนื้อหนังก็ประมาณสาม
ต้องใช้สามอันเหรอครับ
น่าจะหนึ่งไหม เกี่ย จะเป็นหนึ่ง น่าจะหนึ่งประมาณนี้แหละหนึ่ง
เดี๋ยวหาก่อนนะ นี่นะครับ เดี๋ยวนี่
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
นี่นะครับที่บั๊กนะครับ ขอบอกว่าที่บั๊กนี่นะครับ จะใช้กับ เซิร์ฟเราไม่ได้ต้องเล่นกับเซิร์ฟคนอื่นนะครับ สมมติว่าถ้าถ้าเราเอาเนื้อนี้ไปนะครับ ก็กดตรงนี้ค้างไว้ แล้วเราก็ กดช่องนี้นะครับ ช่องช่องที่มันว่างๆเนี่ย แล้วเราก็กดไป แล้วเราก็บั๊กได้แล้วครับ
นะครับได้แล้วครับ
ขอย้ำว่านี่ บั๊กเซิร์ฟเราไม่ได้ต้องใช้เซิร์ฟคนอื่นนะครับ ขอจบการ
ช่วยมัวเรามาต่อได้ไหม
บั๊กแค่นี้นะครับ
บักบัก มัวมาต่อได้
บ๊ายบาย